สุขาดี มีความสุข สวัสดีครับ กราบเรียนพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่เคารพ ผมชื่อเด็กชายศรีวัฒน์บุญปก ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียน Anubarnsurin School สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตหนึ่ง วันนี้มานำเสนอโครงการ สุขาดี มีความสุข ขอเชิญรับชมได้เลยครับ ที่นี่นะครับก็จะเป็นห้องน้ำชายครับ เชิญรับชมข้างในห้องน้ำชายได้เลยครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น โถส้วมนะครับ เป็นโถส้วม ตรงนี้นี่คือน้ำหอมครับ น้ำหอมเอาไว้ดับกลิ่นในห้องน้ำครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายชำระ และมีหลอดไฟส่องสว่างครับ เอาไว้ เพิ่มความปลอดภัยในห้องน้ำครับ และก็จะมีหลอดไฟอยู่ข้างนอกตรงนี้นะครับ ก็ช่วยกันเพิ่มความปลอดภัยเหมือนกันครับ ตรงนี้จะเป็นโถปัสสาวะให้นักเรียนใช้ให้นักเรียนใช้บริการครับ แล้วก็จะมีลูกเหม็นครับ ลูกเหม็นเอาไว้ดับกลิ่น เอาไว้ดับกลิ่นในห้องน้ำนะครับ ในโถปัสสาวะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นน้ำสำรองครับ เอาไว้ใช้ในระหว่างที่น้ำประปาไม่ไหลครับ ตรงนี้เป็นอ่างล้างมือ เพื่อให้นักเรียนใช้ล้างมือ และตรงนี้ก็จะเป็นสบู่เหลวล้างมือไว้ใช้คู่กับอ่างล้างอ่างล้างมือครับ ตรงนี้เป็นถังขยะ ถังขยะเอาไว้ให้นักเรียนทิ้งขยะลงไปครับ ต่อไปขอเชิญรับชมกับห้องน้ำฝั่งผู้หญิงบ้างนะครับ
มารับชมห้องน้ำหญิงกันเลยค่ะ ห้องน้ำเรานะคะ มีผู้มีห้องน้ำผู้ผู้ผู้พิการหญิงด้วยค่ะ มีโถปัสสาวะ มีที่ชำระล้างค่ะ แล้วก็
และมีอ่างล้างมือด้วยนะคะ
ห้องน้ำของเรานะคะ มีโถปัสสาวะ และมีสายชำระด้วยค่ะ พื้นห้องน้ำของเราแห้งตลอดเวลาค่ะ
มีห้องน้ำที่เพียงพอสำหรับผู้ใช้บริการค่ะ
และยังมีถังกักเก็บน้ำไว้สำหรับเวลาฉุกเฉินน้ำประปาไม่ไหลค่ะ
ขอขอบคุณพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มอบนโยบายสุขาดีมีความสุข ให้กับพวกเราครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ